ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพี่ติ๋มนะคะพี่ติ๋มนะคะคุณรัตนากิติกรนะคะผู้จัดการโครงการนะคะจากมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะก็จะ มากล่าวเปิดงานในวันนี้นะคะแล้วก็สร้าง
เราเปิด
<laughs> และสร้างแรงบันดาลใจนะคะพี่ติ๋มให้กับคุณครูค่ะคุณครูหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเจ็ดเชนคืออะไรนะวันนี้พี่ติ๋มมีคำตอบค่ะเชิญพี่ติ๋มค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน เอ่อจริงๆแอบมาฟังตอนที่เอ่อเช็คอินแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออสนุกมากน่าสนใจครูยอดรักถ้าเราได้ไปนอนโง่ๆเอ่อที่ทะเลนี่จะเป็นเอ่อของขวัญเรามากเลยเนาะไม่น่าเชื่อเลยนะน้องเมย์ว่า เราเราแทบไม่ได้หยุดกันเลยเนาะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออเป็นช่วงเวลาที่ดีอาจจะได้ใช้ชาร์จแบตใช่ไหม ชาร์จแบตกันบ้างเนาะเพราะนั้นก่อนชาร์จแบตก่อนไปชาร์จแบตน้องเมย์ก็มีการบ้านคิดว่าน่าจะมาท้าทายนะคะเอ่อ พี่ๆแล้วก็ท่านผอและคุณครูนะคะเอ่อลองลองดูกันนะคะเอ่อ อย่างนี้ค่ะเจ็ดเชนเนี่ยค่ะต้องขอเล่าประวัติศาสตร์มันนิดหน่อยเนาะเอ่อจริงๆแล้วตอนสยามกัมมาจลเอ่อเรา เราเอ่อทำงานกับโรงเรียนเนี่ยค่ะแล้วก็เอ่อ ตัวเราเองเนี่ยเราก็ต้องคิดเครื่องไม้เครื่องมือในการประเมินเหมือนกันเนี่ยค่ะแล้วก็เอ่อโรงเรียนเนี่ยที่เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันจะเห็นว่าเรามีเอ่อชวนโรงเรียนทำ ดี อี อย่างนี้ใช่ไหมคะตัวสยามกัมมาจลเองเราก็มีเหมือนกันทีนี้ตัวเจ็ดเชนเนี่ยเอ่อมันเกิดขึ้นมาบนกรอบคิดของเอ่อพร้อมๆกับโรงเรียนนำร่องนี่แหละค่ะว่าเออเวลาเราเอ่อพัฒนาเราเรียกว่าโรงเรียนนำร่องเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็ตัวโรงเรียนนำร่องเนี่ยจริงๆมันมีหมุดหมายของมันยืนอยู่ว่าเอ่อในช่วงการดำเนินงานเนี่ยเอ่อไประยะหนึ่งเอ่อ สองถึงสาม ปีเนี่ย เขาก็จะมีเอ่อให้เราเนี่ยได้กลับมาประเมินโรงเรียนนำร่องคำว่าเรานี่หมายความว่าคณะกรรมการขับเคลื่อนเนาะรวมทั้งโรงเรียนที่เราสมัครเข้ามาเป็นโรงเรียนนำร่องเนี่ย เรามีหมุดหมายเดียวกันว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วเราเป็น แซนด์บ็อกซ์เราเป็นพื้นที่ปฏิบัติการเราก็จะต้องมีการประเมินความก้าวหน้ากันอย่างเงี้ยค่ะ ตัวสยามกัมมาจลเอง ที ดี ไอ และก็อาสมศิลป์เนี่ย ก็เพียรที่จะหา กรอบในการพัฒนา ที่ที่จะเอามาประเมินร่วมกับโรงเรียนด้วยเนาะ ทำกันมายาวนานมากพอสมควรก็ได้ชุด เจ็ด ซี เนี่ยออกมาค่ะทีเนี้ย เจ็ด ซี เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของมันเนี่ยก็จะไม่ใช่ เครื่องมือที่เหมือนโครงการมาประเมินนะคะแต่ว่ามันอยู่บนฐานคิดของการ เป็นเครื่องมือที่เราคิดมาเอาไว้เพื่อทำงานร่วมกันค่ะก็จะมีอย่างน้อยเนี่ยจะต้องจะมีสามปาร์ตี้ด้วยกันก็คือ ทีมของโรงเรียนนะคะทีมของโรงเรียนแล้วก็ทีมของเราเรียกว่า หน่วยงานต้นสังกัดแล้วกันนะคะ หน่วยงานต้นสังกัดเนาะเป็นเป็นที่สองแล้วก็อาจจะมีที่สามซึ่งอาจจะเป็นอย่างเช่นสยามกัมมาจลหรืออาจจะเป็นคณะผู้ประเมินร่วมเราใช้คำว่าคณะผู้ประเมินร่วมนะคะ เอ่อเข้ามาประเมินด้วยกันแล้วก็เซนส์ของเอ่อ การประเมินที่เราคาดหวังเนี่ยก็คือเราอยากใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี้ยเป็นจุดจ้องมองช่วยเราในการพัฒนาต่ออย่างเงี้ยค่ะ ร่วมกันหลายๆหลายๆส่วนนะคะอย่างเช่น โรงเรียน ประเมินเนี่ยเวลาโรงเรียนประเมินนี่อันนี้ก็เป็นเครื่องมือของผอ.ได้ด้วยนะคะน้องเมย์พี่พี่ลุงก็คือว่า เวลาผอ.ประเมินเนี่ยผอ.จะประเมินคุณครูนะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยก็ประเมินตัวเองแล้วก็ประเมินผอ.ด้วยแฟร์ไหมคะ <laughs> เวลาท่านสน.มาท่านสน.ก็ประเมินนะแต่ว่าเรายังไม่มีโหมดประเมินกลับสน.นะคะน้องเมย์ตอนนี้ <laughs> เราเราแต่ว่าเราหวังว่าเมื่อเราทำการประเมินออกมาแล้วเนี่ยหัวใจมันคือ จุดจ้องมองเนี้ยช่วยให้เราเห็นความจริง ของเราอะไรบ้างเนี่ยค่ะเดี๋ยวถ้าลงในรายละเอียดแล้วแล้วก็ถ้าผอ.แล้วก็ พี่ๆสน.รวมทั้งคุณครูเนี่ยได้ได้กลับไปเชื่อมโยงกับ ดี อี ที่เราทำอยู่เนี่ยทุกท่านจะเข้าใจว่าที่พี่ติ๋ม หมายถึงเนี่ยมันคืออะไรแต่อันเนี้ยเรามองภาพรวมทั้งโรงเรียนโดยเจ็ดขาของมันเนี่ยมาจากฐานคิดของการ องค์ประกอบของโรงเรียนที่พัฒนาทั้งระบบ ซึ่งท่านอาจารย์ประภาพัฒน์เนี่ยเป็นคน ริเริ่มทำแนวคิดนี้ขึ้นมาก่อนส่วนข้อคำถามเนี่ยก็ผ่านการพัฒนาร่วมกันมาเป็นระยะระยะนะคะแล้วก็ ก็เป็นชุดที่เราคิดว่าน่าจะเอามาใช้ร่วมกันเสียทีนะคะ ถามว่า ในคำข้อคำถามหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ได้เพราะว่าการประเมินเนี่ย มันมีการตั้งคำถามได้หลายหลายแนวทางเนาะแต่เราก็เลือกแนวทางการการตั้งคำถามโดย approach แบบนี้นะคะก็คือหมายความว่าเวลาที่ทำเนี่ยมันจะมีเชิงพฤติกรรมมีเชิงของจุดพิจารณาประกอบไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีการให้เรตติ้งซึ่งระบบเนี้ย เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยก็จะเห็นไปพร้อมๆด้วยกันเลย นอกจากนี้ณขณะนี้พอเราเสร็จแล้วอะค่ะระบบเนี้ย ก็กำลัง จะนำนำสู่การพิจารณาของ คณะกรรมการขับเคลื่อนแล้วก็ของหน่วยงานต้นสังกัดเนาะเพราะว่าปีนี้คงเป็นปีที่ศรีสะเกษเนี่ยต้องผนึกกำลังกันเพื่อที่จะ นำต้องเรียกว่าถึงเวลาถึงเวลาโชว์เคสใช่ไหมคะว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นจังหวัดที่แข็งแรงที่สุดเลยที่เรามีโรงเรียนนำร่องที่แข็งแรงนะคะแล้วก็โรงเรียนนำร่องของเราเนี่ยเอ่อก็ ใช้ปรับหลักสูตรของเราเป็นสมรรถนะนะคะเอ่อไม่ว่าจะอยู่ track ไหนอยู่ track ที่เอ่อเราพัฒนาด้วยตนเองหรือเราเอ่อ เอ่อเข้าโรงเรียน เอ่อ โครงการวิจัยด้วยก็ตาม ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้หมุดหมายของการขับเคลื่อนเชิงหลักสูตรเนี่ยสอดคล้องกับตัว เอ่อ เจ็ดเชนนี่อย่างมากๆ เพราะว่าเวลาทำหลักสูตรแล้วเนี่ยค่ะ มันไม่ได้อยู่บนฐานของ ตัวนวัตกรรมจำเพาะแล้วน้องเมย์มันมันเริ่มยิ่งขยายคำมันจะขอบเขตมันจะพูดถึง การจัดการเรียนรู้มุ่งสมรรถนะ เอ่อ พูดถึงสมรรถนะของครู พูดถึงสมรรถนะของ เอ่อ ผอ.รวมทั้ง เอ่อ ปัจจัยอื่นๆที่เราควรพิจารณาว่าเรามีสิ่งนี้แล้วหรือยังอย่างนี้ค่ะ ถ้า เจ็ด ซี มันจะมาช่วยเราก็คือว่า เอ๊ะ สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วหรือยังนะ สิ่งนี้มีแล้วหรือยังนะ และสิ่งเนี้ยที่มีอยู่เนี่ย มัน เอ่อ มันอยู่ในระดับที่ จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีพอหรือยังนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามัน เอ่อ พี่ติ๋มคุยไปก็ยิ้มไป เพราะรู้สึกว่าอันนี้รู้สึกสบายใจแล้วที่มันเสร็จออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าความสำราญเนี้ยก็จะถ่ายทอดจากพี่ติ๋มนะคะ เอ่อ กับทีม SCBF เนี่ยมาสู่ เอ่อ พี่ๆ ผอ.พี่ๆ สน.เนาะ ที่จะต้องบอกว่าวันนี้ท่านเป็นกลุ่มแรกที่ ได้ทดลองใช้ระบบนี้นะคะ ไปพร้อมๆกับทีม SCBF เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อทุกท่านได้ ลองนำเข้าลองใช้เนี่ยค่ะ แล้วมันมีประเด็นอะไร เช่น โอ้ ภาษาตรงนี้ เข้าใจไม่ถูกตีลังกาแล้วก็ยังแปลความไม่ออก <laughs> นะคะ หรือ อื่นใดเนาะ หรืออาจจะมีพบคำผิดอีกก็ได้นะคะ เพราะว่าแม้เราจะปรูฟกันน้องเมย์ แต่ว่ามันก็อาจจะเล็ดลอด เพราะว่ามันก็ ร้อยกว่าข้อนะคะ ก็อาจจะเล็ดลอดไปได้ อันนี้ก็แจ้งมานะคะ แล้วก็เราเองเราก็จะได้ นำมาปรับปรุงเพื่อที่เดี๋ยวเราจะไปขยายผลกับทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็จะได้เอา lesson learn เอาบทเรียนของทุกท่านนะคะ ไปไปปรับปรุงตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นท่านเป็นกลุ่มแรก เพราะนั้นพี่ติ๋มก็กับน้องเมย์ แล้วก็ทีมของ developer เนาะของ น้องมดเนาะของพี่นัท แล้วก็ทีม พัฒนาที่ช่วยเราเนี่ย ก็ต้อง ฝากฝาก ความหวังแล้วก็ฝากกำลังใจ <laughs> ส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้เรียนเรียนรู้กันอย่างสนุกนะคะ ก็หวังว่าตัวเนี้ยเราจะได้ช่วยกัน แล้วโดยพี่ๆสนหรือผอ.เอ่อเนี่ยก็ยังฝากไป เราก็ยังยังอยากมองตัวเครื่องมือตัวนี้ยาวๆด้วยค่ะว่าปีนี้เราอาจจะใช้เครื่องมือเอ่อนี้ แต่ว่า เจ็ด ซี เนี่ยเราจะมอบให้เป็นของจังหวัดเนาะ เรามอบให้เป็นสมบัติร่วม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปีหน้าตัวชุดคำถามเนี่ยเราอาจจะมีการปรับปรุงให้มันเข้า เข้าฝักกว่านี้ก็ได้นะคะตามที่เราเห็นร่วมกันค่ะจริงๆแล้วเครื่องมือนี้มันต้องคิดอะไรนะน้องเมย์เหมือนกับ ต้องต้องมาระดมสมองแต่ว่าภาระงานที่มัน โรงเรียนก็หลายฝ่ายแล้วเราก็คิดว่าตรงนี้เราทำให้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆ develop กันไปนะคะพี่ลุงนะคะโอเคพี่ติ๋มประมาณนี้ค่ะน้องเมย์มีพี่ๆจะอยาก
เออ
feedback กับพี่ติ๋มไหมหรือไม่มีก็จะมอบให้น้องเมย์ต่อแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ติ๋มมากนะคะ ก็
ค่ะ
ช่วง session นี้ก็อยากเชิญชวนนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากแลกเปลี่ยนนะคะ กับพี่ติ๋มนะคะ ก็นานๆพี่ติ๋มจะมีเวลาให้กับเรานะคะ ก็ใช้สิทธิ์เลยนะคะ พี่อู๋อยากอยากแลกเปลี่ยนไหมคะ หรือว่าใครยังสงสัยเชิญได้เลยนะคะ
พี่โอนี่เขาเจอบ่อยค่ะน้องเมย์
อ๋อ
สายหมู่บ้านค่ะ
อ๋อหัวหน้าหมู่บ้านนะคะ
หน้าหมู่บ้านพบกันตามเวทีต่างๆนะคะ
ค่ะก็อย่างที่พี่ติ๋มได้นำเรียนพี่ๆทุกท่านนะคะว่าเจ็ดเชนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรอะคะคือในมุมเมย์ค่ะว่าเวลาเราทำงานไปเนี่ย เมย์เชื่อว่าคุณครูหลายท่านแล้วก็รวมทั้งท่านผอด้วยก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจุดแข็งของโรงเรียนตัวเองคืออะไรหรือว่าจุดที่เราจะไปต่อเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงอะค่ะเครื่องมือนี้ค่ะมันจะทำให้ทุกท่านเนี่ยรู้เลยว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดไหนแล้ว และเราจะไปต่อให้ดีขึ้นเราจะไปต่อได้ยังไง อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งอะค่ะที่ทางสยามกัมมาจลด้วยร่วมกันพัฒนาเพื่อที่จะให้เครื่องมือนี้ค่ะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์กับโรงเรียน เราเน้นว่าเป็นประโยชน์นะคะเราไม่อยากให้เครื่องมือนี้ทำให้โรงเรียนรู้สึกเป็นภาระค่ะแต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าทุกคนมาร่วมกันประเมินนะคะแล้วเราก็ประเมินนี้ก็ประเมินจากเขาเรียกว่าจากประสบการณ์จากความรู้สึกการทำงานของตัวเองเนี่ยค่ะประเมินแล้วแล้วมันก็จะผลออกมาเนี่ยให้ทุกคนในโรงเรียนนะคะรู้ว่าเราจะไปทิศทางไหนต่อ นะคะก็เหมือนที่พี่ติ๋มว่าค่ะเราเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่โรงเรียนใช้ได้เกิดประโยชน์เป็นของพื้นที่จริงๆนะคะ